สวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านครับ ผมเซนโซเซแล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกม ACE Combat 7 กับ DLC ใหม่ที่มีชื่อว่า Top Gun:Maverick ครับผม นี่นี่ดูดูดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะฮะว่ามีอะไรใหม่บ้างใน DLC ของ Top Gun:Maverick นะฮะ เราจัดมาให้ดูแบบเต็มๆเลยนะครับ ก็อย่างแรกเลยคือ Darkstar เครื่องบิน Darkstar นี่เป็นเครื่องบินที่ Maverick เอาไปทำสิบ Mark ตอนเริ่มเรื่องนั่นเองนะฮะแหมหน้าตาโคตรเท่ รู้สึกว่าเหมือนจะเป็นเครื่องบินที่เน้นแต่ความเร็วมั้งเนี่ยคงไม่ได้แบบเป็นเครื่องบินรบอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันใครมีข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับเครื่องบินลำนี้คอมเมนต์บอกกันได้นะฮะเครื่องบินลำที่สองที่มีใน DLC ของ Top Gun:Maverick ก็คือ เอฟ สิบสี่ ครับผมเป็น เอฟ สิบสี่ อีกแล้ว จริงๆ เอฟ สิบสี่ เนี่ยมันมีอยู่แล้วฮะแต่ว่ามันเป็น เอฟ สิบสี่ ดี นะหรือว่า Super Tomcat คือตัวนี้นะครับแต่ว่าที่เขาเพิ่มเข้ามาเป็น เอฟ สิบสี่ เอ ครับผมก็คือตัวสมัยยุค แปดสิบ นั่นเลยนะเก่าเลยฮะตัวรุ่นแรกเลยของ เอฟ สิบสี่ เนี่ยดูทรงเก่ากึกโบราณมากนะฮะ อ่า หน้าตาสังเกตตรงที่นั่งคนขับนะที่นั่งคนขับที่เขาจะมีแบบไอ้ตรงห่วงเอาไว้ดึง E-Jet ใช่ไหมที่จังหวะที่อ่ากูสดึง E-Jet แล้วแบบว่าหัวไปกระแทกฝาตายนั่นก็คือเครื่องรุ่นนี้นี่เองนะครับ เอฟ สิบสี่ ธรรมดามันมีสองโฉมนะมีของ ที จี เอ็ม Top ย่อมาจาก Top Gun Maverick ฮะตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นตัวที่ Maverick กับ Rooster ขโมยเจ้าเครื่องตัวเนี้ยไอ เอฟ สิบสี่ เอ เนี่ยที่มันเป็นลายตัวเนี้ยออกมาจากฐานทัพของฝ่ายศัตรูนั่นเองนะฮะเป็นของประเทศอะไรไม่รู้ซึ่งในหนังมันสมมุติเอาขึ้นมานะฮะลำต่อมาก็คือ F A สิบแปด อี นะครับ นี่ เอฟ สิบแปด F A สิบแปด อี อันนี้ก็ Super Hornet แต่ว่า Super Hornet ก็มีอยู่แล้วเช่นกันนะของเดิมที่มีอยู่แล้วมันเป็นตัว S F A สิบแปด F นะครับตัว F นะตัวในที่มาในของ Top Gun Maverick มันเป็นตัว E นะ หน้าตาก็ไม่ต่างกันมากครับ มันต่างกันตรงไหนบ้างก็ไม่รู้เหมือนกันนะใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยละกันโอเคแล้วต่อมาที่จะมาดูกันก็คือไฮไลท์ของ patch นี้ของ DLC นี้ก็คือตัวนี้ฮะ อ่า F A สิบแปด อี ที่มีลายของ Top Gun นั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราจะมาให้ดูเรื่อยๆเลยว่ามีลายอะไรบ้างอ่ะ เริ่มจากตัวแรกจึ๊บ นี่ Top Gun Maverick เหมือนกันแต่เป็นสีดำทอง แล้วก็มี Top Gun Maverick สีดำแดงนะนี่เป็นเครื่องของ กัปตัน พีทมิเชล Maverick เนี่ยมีโลโก้บอกอยู่ด้วยตรงด้านหน้าเห็นไหม อ่าตรงด้านหน้านะฮะที่นั่งคนขับ โคตรเท่ อ่ามีบอกด้วยเป็นของใคร แล้วก็เครื่องบิน ลำสุดท้ายที่มีใน DLC ของ Top Gun Maverick ก็คืออ่าเขาบอกว่าเป็นเครื่องบิน Gen ห้า ขับไล่ Gen ห้า นะครับ ซึ่งในหนังก็ใช้ชื่อนี้แหละเครื่องบินขับไล่ Gen ห้า นะแต่ว่าจริงๆแล้วหน้าตาแบบนี้คือซูห้าสิบเจ็ดนั่นเองนะครับซึ่งซูห้าสิบเจ็ดก็มีอยู่แล้วเช่นกันใน ACE Combat ภาค เจ็ด แต่ว่ายังไม่ได้ปลดล็อกมั้ง เออ ใช่ อันนี้ยังไม่ได้ปลดล็อกนะ สรุปแล้วสิ่งที่จะได้ใหม่มานั่นก็คือเครื่องบิน Darkstar นี่คือใหม่แกะกล่องแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันยังไม่มีในเกมนี้เลยนะ อย่าง เอฟ สิบสี่ เอฟ สิบแปด ซู ห้าเจ็ด นี่มันมีอยู่แล้วนะ แต่ตัวนี้นี่ยังไม่มีครับผมเอยอยากให้ขับไหม Darkstar อยากรู้ไหมว่าเป็นไง ดู speed ดู speed สูงมาก ค่า speed นะ แล้วเรายังอุตส่าห์ไปใส่ part เพิ่มให้มันแบบ up มาเต็มที่เลยนะ แบบ speed โดยเฉพาะเลยนะครับ Mobility Stability Air to Air Air to Ground Defense นี่ค่อนข้างน้อยมากๆเลยนะครับ มันเป็นเครื่องบินที่แบบว่ามีดีแค่ความเร็วอย่างเดียวอะนะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะขับยากนะ เพราะฉะนั้นเราจะยังไม่เล่น วันนี้เราจะมาเล่นตัวนี้กันฮะ เอฟ สิบแปด อี ที จี เอ็ม Top Gun Maverick แต่ว่ามันไม่ได้หมดแค่นี้ครับผม สิ่งที่เขาจะให้มาใน patch ไม่ได้มีแค่ลาย skin อย่างเดียวนะฮะเขามีนี่ด้วย Emblem อ่า ดูดูดูมีลายอะไรบ้าง นี่โลโก้ มันเป็นโลโก้ที่ mark ที่เอาไว้แปะในตัวเครื่องบินก็จะมีมีตรงหางใช่ไหมมีตรงปีก แล้วก็มีตรงด้านหน้า แต่ว่าถ้าเล่นในโหมดของ Single Player มันจะไม่เห็นนะเพราะฉะนั้นเราจะมาให้ดูเฉยๆนะครับอ่ะมีอะไรเพิ่มเข้ามาบ้างฮารุกาเซ วี เอฟ วัน นี่มี วี เอฟ วัน มี วี เอฟ เอ สองหนึ่งสาม ฝูงบินของ Top Gun นะ นี่ลายของ Phoenix นะ Phoenix มาคนแรกเลย เรียกว่า Lady First กันเลยทีเดียวนะครับ นักบิน Phoenix ผู้หญิงคนเดียวในกองทัพ แล้วก็มี Top Gun Maverick สีขาว Top Gun Maverick สีดำนี่เอาไว้แปะเท่ๆไปเลยนะ มี Maverick นี่โลโก้ของ Maverick แล้วก็มี Hangman Hangsman มี Payback นะ มี Rooster อ่า Rooster Top Gun Rooster เท่มาก Rooster นี่ลูกของ Goose นั่นเองนะครับ สุดท้ายบ๊อบ บ๊อบนี่ก็จะเป็นลีโอให้กับ Phoenix นั่นเองนะ Phoenix นี่คือขวัญใจผมเลยนะ เป็นผู้หญิงที่เท่มาก ก็ประมาณนี้ แต่รุ่นเก่าๆไม่มีอ่ะ เสียดายอยากให้มีรุ่นเก่าๆด้วยแบบ Iceman อะไรเงี้ย ตอนสมัย Top Gun Maverick เอ้ย สมัย Top Gun ภาคแรกอ่ะ มันก็จะมีใครบ้างนะ Iceman มีอ่า Goose อะไรเนี้ย แต่ Goose ตายไปแล้วนะ เออ เนาะแต่อันนี้มันไม่มี อันนี้มีเฉพาะภาคของ Top Gun Maverick ครับ สงสัยซื้อลิขสิทธิ์มาแค่นี้ <laughs> ขายแพงมาก DLC นี้ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า เลยนะ โอ้สุดยอด มีมาให้แค่ไม่เท่าไหร่เอง อ่ะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะเอาเจ้าคันนี้ เราจะเอาลำนี้ F A สิบแปด E Top Gun Maverick ไปลุยกันเลยแล้วกันนะฮะ ไป let's go อรุณสวัสดิ์นักบิน ทุกท่านเช้านี้อากาศแจ่มใสกระผม
The enemy is watching from above. Stay in or below the clouds to keep hidden.
กัปตัน พีท ทิกเกอร์มิเชล
That means no missiles. Even you lot should understand that.
วันนี้เราจะมา
Talk about an enclosed space.
ออกกำลังกายออกอาราบิกกัน เล็กน้อย
What's more enclosed than
เราจะมาฝึกบินแบบท่าหมูปิ้ง
Commence operation.
ไปพร้อมๆกันนะ ท่าแรกเริ่มจากการหมุนตัว หมุนไป หมุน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 เอ้ยไม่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 พอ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 หมุนแค่นี้พอละ อ่ะโอเค เราเลือกมาด่านนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นด่านที่ได้บรรยากาศแบบ ภูเขาภูเขา
Ice on my wings!
มีหิมงหิมะอะไรอย่างงี้แบบได้บรรยากาศเหมือนกับภารกิจที่เราจะ
That's your target radar.
ต้องไปทำใน
Destroy the anti-air weapons around it, too.
อ่าภารกิจที่ Maverick เขาต้องไปทำใน Top Gun Maverick เลยนะฮะ อ่าใช่เลยอันนี้ อ้าวเดี๋ยวเรามัวแต่เล่นอะไรไม่รู้ เพื่อนเขานี่บุกไปถึงไหนกันแล้วนะ อย่างที่บอก DLC นี้ไม่มีภารกิจใหม่ครับ เราเลยต้องเล่นด่านซ้ำภารกิจก็ง่ายๆ แทรกซึมเข้ามา หลังจากนั้นเราก็โผล่จากก้อนเมฆไป
Radar isn't under a cloud.
ยิงปิ้ว ตุ้ม
Destroy it, and then scurry for cover if you value your life.
หลายคน อาจสงสัยนะ ว่า
I thought you'd say that.
ด่านนี้เราเล่นไปแล้วหรือเปล่า ใช่ครับผม
Destroy radar sites.
เราเล่น ด่านนี้ไปแล้วฮะ
You're still under satellite observation.
แต่เรามาเล่นให้ดูกันอีกรอบหนึ่งไง
Watch out for missiles. Feels like I'm being watched by a pack of banddogs.
พร้อมกับลายของ Top Gun Maverick นี่ลายสุด
Their missiles are guided by a combination of the satellite and the radar facility.
เท่ลายที่ใช้ใน โรงเรียนสอนเครื่องบินนั่นเอง
So if the radar facility is destroyed, their missiles should stop hitting their targets.
นะฮะ อ่ะ
Are you sure you can trust that intel? Who knows? Only one way to find out. Enemy in gun range.
อื มสอยหมด สอยหมด จริงๆเขามี quest ด้วยนะสำหรับใครที่อยากจะไล่สอยเอาลายจาก Ace Pilot นะฮะ ก็สามารถทำได้ด้วยการตบทุกสิ่งทุกอย่างที่มีใน map ให้หมดนะฮะ หลังจากนั้นเขาก็จะได้ลายเครื่องบิน ก็จะมี Ace Pilot มาให้เราสอยนะครับ ก็จะได้ลายเครื่องบิน เครื่องบินลำไหนไม่รู้จำไม่ได้แล้ว แต่จำได้แค่ว่า quest มันเป็นอย่างนี้นะ ประมาณนี้ อุ๊ยอุ๊ยมันยิงโดน มันยิงโดน เรายิงมันไม่โดน
Watch out for ice while you're in there.
ไป ไล่สอยมันต่อ เราจะไม่สอยหมดหรอก
Trigger eliminated target.
เรา เอาแค่พอสนุกสนุกพอ
You're in plain view, Spare fifteen.
อือ
Get back to the clouds.
Get back to the cloud แม่โหนิดเดียวไล่เราลงไปเลย
Radar site confirmed destroyed. However, not all radars have been taken out.
โดน โดน โดนโดน
The satellite's still in operation. They sure aren't making things easy for us.
ตอนนี้มันมีดาวเทียม ทำงานอยู่
Damn it, they're making us do something, but
ครับผม เราบินขึ้นไปเหนือเมฆไม่ได้
just what?
ถ้าบิน สูงมากเกินไปเนี่
It's a dangerous operation, but it's better than running through a minefield blind, I guess.
ย เราจะโดน missile ตรวจจับนะฮะ แล้วก็จะ มี missile ยิง
You're so naive, Tabloid.
มาจากไหนไม่รู้โดน เรา
What we're doing is exactly like running through a minefield blind.
เท่าที่ดู ตั้งแต่เริ่มแรกนี่คือฟูแบงเขาจะเป็นคน
Silence.
ที่แบบว่า
If you've got time to yap, you're not doing your job right.
มีข้อมูลอะไร ก็จะเอามาบอกตลอด ถ้าเกิดฉาก
Got in using a trick any amateur could think of.
นี้เนี่ยเขารอดไปได้นี่เขาอาจจะเป็นเหมือน ตัวข้อมูลชั้นดีของทีมโอ
Picked up a bunch of intel.
เซียเลยก็ว่าได้
Full band, that's your second strike.
นะ แต่เผอิญ ว่า เขาไม่รอดครับผมฉากนี้
There won't be a third. I almost got hit by A A fire.
เนี่ย ฟูแบนปากอย่างเงี้ยถึงได้โดนยิงเนี่ย
Target destroyed.
ถึงได้โดนเก็บนะ โดนเขาสั่งให้ เอ้ยโดนแบนด็อกสั่งให้เขาไป เก็บนะ
Cancel alert. Remember that satellite is up there.
ด้วยแผนการที่แสนจะชั่วร้าย สกปรกเลยก็ว่าได้ ยืมมือคนอื่นฆ่าพวกเดียวกันเอง
Target destroyed.
อ้าวระเบิดเฉย
Two to go.
missile เนี่ย ถ้าเราขึ้นมาเหนือ เมฆมันก็จะ
I got my hands on a password, and after some digging around, I found a bunch of stuff.
มี missile ตาม มาอย่างนี้ เราก็ ต้องมาหลบโอ้โอ้โอ้ ภูเขาภูเขา
I'm not sure you understand what you're saying, Spare Six.
ภูเขา
I'll let you in on it when we're home, Ben.
Dog. In this war, intel is a life or death matter.
เหลือกี่จุดเนี่ยเหลืออีกสองจุดเอง ไปครับ ผม
I think you might be right.
สู้ตายสู้ตายว้ายเกือบไปละ ก้อนเมฆ ก้อนเมฆ เรดาร์เรดาร์ แปวแปวปอม
Radar site destroyed.
เรียบร้อย
Show the last one the same hospitality.
โอ๊ยโอ๊ย หนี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 ชิงชิงชิง ชิงชิงกลับลงไปในหมอกเหมือนเดิมครับผม อ่าโอเคโล่ง สบายใจ มี missile ตามมาอย่างติดติด จุดสุดท้ายครับผม ยิงมาได้เราก็ไม่ต้องห่วง missile ละ ไป
Fox two.
เรียบร้อยเคลียร์อุ้ยต้องห่วง อยู่ดีแหละ
All targets destroyed.
ไปไปหนี กลับก่อนหนีกลับก่อน
That's the last of the radar sites we needed to destroy.
ลงมาในหมอก
That probably put a stop to their satellites' missile guidance capabilities.
โอเครอด
Someone fly above the clouds.
อ่า
I like the sound of that.
สวย
Wait a minute. Hold it.
ตั้งใจมาเล่นเพื่อมาโชว์ skin เฉยๆนะครับ
What's going on, Bandog?
ไม่ได้มีเจตนาอื่นใดเรามา โชว์ skin เฉยๆนะ
This is the Air Force Base four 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 Squadron. What is your affiliation?
ไม่ได้มาโชว์ว่าเราเทพแค่ไหนนะ ไม่รู้จะโชว์เทพยังไงได้นะเราขับกากมาก เล่น multiplayer สู้ใครไม่ได้เลย
Nobody told me there was this many nearby. Incoming Allied fighters.
มา
Respond.
กองทัพเครื่องบิน F สิบแปด E เจอกับกองทัพเครื่องบิน F สิบแปด F นะ F เขาสูงกว่าด้วยนะ
The regular forces don't want anything to do with the penal base.
มาเป็น หมู่คณะ มาแล้ว
The I F F says they're allies. Missile! Whoa, time out.
ใช่
Tell me they're barrier troops.
ไอเอฟ เอฟ บอกว่ามันเป็นพวกเรา แต่ปรากฏว่ามันล็อกเป้าเราเฉยเลย
Is he an enemy?
นั่นแหละจะยิงสวนเลยนะ
Osean fighters do not attack!
ไม่เอา
Shit!
ไม่สู้ ไม่สู้ เดี๋ยวตายฟรี อุ้ย ยิงสวน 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 ยิงมันไม่ได้ด้วยนะ
These guys aren't allies. Are they spoofing our I F F?
quest มันยังไม่สั่งให้ยิงนะ ยิงกลับไม่ ได้
Modern I F F connects to our strategic system via satellites.
ปล่อย countermeasure อุ้ย โดนอยู่ดี
Hey, the enemy's working in coordination.
ไม่รอด ไล่ยิงใส่มันได้ไหมเนี่ย ไม่ได้
How do they know?
มันยังไม่ให้ยิงครับผม ทะลุหมดเลย
Information regarding I F Fs is top secret.
หลบ ก็ได้อย่างนี้ อุ้ย missile เฉี่ยว
Missile inbound, evade!
ศึกดวล เอฟ สิบแปด เดือดมาก
At this rate, no one's going to get out alive.
เนี่ย
All aircraft head into the clouds.
ชอบตรงนี้แหละ
Get out of the enemy's sight.
ความเร้าใจของภารกิจนี้นะ ได้กลับมาเล่นกันอีกครั้งหนึ่ง ด้วยความคิดถึง
Spear fifteen. What about markings and craft type?
คิดถึงแท็บลอยด้วยแหละ แท็บลอยกับฟูลแบนนะ เพราะตอนหลังแท็บลอยกับฟูลแบนไม่รอดครับผม
Who's on my tail? Is it an enemy?
อ่า spoil กันเรียบร้อย จริงๆ คนที่เคยดูมาก่อนก็น่าจะรู้เนื้อเรื่องแล้วแหละ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่เคยดูนะฮะ ยังไม่เคยดูภารกิจนี้ก็สามารถไปดูได้ใน
All aircraft, gather around me.
part เก่าเรานะ part นี้เรามาโชว์เครื่อง บินเฉยๆนะ
I mean Trigger.
อ่ะ
What?
ให้ทุกคนติดตามทิก
Bandog,
เกอร์
can you register Trigger and the blips around him as friendlies?
เอาละช็อตเท่กำลังจะเกิดขึ้น
What other choice do we have?
รอบนี้เป็นการเล่นด่านนี้ในรอบที่สองนะครับ แต่ว่าเราจะไม่แปลเนื้อเรื่องให้ละ
All right.
มึงยังจะยิงได้อีกเหรอวะเนี่ย
All aircraft, form up on trigger, nice and tight.
อยู่ในหมอกไง หลบอยู่ในเมฆหมอกยังจะยิงมาอีก แล้ว อ่า โคตรเท่ นี่ อ๋อ
Bandog, it's on you. Full band, what's your location? The tail end.
ทุกคนตามเรา
Understood.
อย่างเฟี้ยว นี่ มัน
I've sent new I D data.
กัปตันทิกเกอร์
Enemies will be marked as enemies.
มิเชล รวมกันได้เนาะ ไป ไล่สอยมัน
Shoot them all down.
ยิงไม่โดนด้วย แป๊กเลย
No way I'm dying out here.
ไป อือโดนไปหนึ่ง ลูก
This is the penal unit.
โดนอีกลูก
I decide when you die.
ปั งไปแล้วหนึ่งลำ
Shit!
เอาลำใกล้ๆก่อน
Missile in the air! Heads up!
หลอกเป้า โดน ยังไงก็โดน เออ เรียบร้อย ไปแล้วลำที่สอง ลำที่สามหนีไปไหน
Projectile incoming.
ใครยิงมา
Tell us what's happening.
มาแล้ว
Come on!
หลบ
God damn it, not right now.
แหมหลบได้ไอ้ หนู
That doesn't sound good.
มายิง พี่ใช่ไหมเดี๋ยวพี่สอยกลับไอ้หนู
Air contact incoming at high speed. It's too fast to be an aircraft.
เอส สิบแปด เอฟ หรือจะมาสู้ เอส สิบแปด อี ฮะ
What do we do?
เจอของ จริงไปหน่อย
What's going on?
ไป missile ระยะไกล เรียบร้อยโอ้โห
Five,
ลูกเดียวก็ตกแล้วเนี่ย
four, three, two,
อะไรมา เฮลิออส
one. Here it comes.
ยิง แสงมันจ้าซะเหลือเกิน
That's Shockwave!
Shockwave
Huh?
เรียบร้อย
Incoming transmission from H Q. Their weapon is codenamed Helios. It's a long-range missile carried by Arsenal birds. Arsenal birds?
ไม่โดน มา เอส สิบแปด อีหรือจะ
Sending over the predicted impact zone.
สู้ เอส สิบแปด
It's coming in hot.
เอ้ยเอฟ สิบแปด เอฟ หรือจะสู้ เอส สิบแปดอี
Damn, you're working quick today, Bandog.
มาอีกแล้วเฮลิออส
Get too chatty and you'll die.
หลบหนีหลบหนี เดี๋ยวจะวงก่อน ตกไปซะ เหลือกี่ลำเนี่ ย
Nearly there.
โอ้
How can they fire like that when they've got allies in the airspace?
เฮลิออส
Don't they care about the pilots?
แสงมันจ้าซะเหลือเกินเรียบร้อยตก ไปอีกลำ
There are a few targets remaining.
กระจอก
Concentrate.
มาเป็นฝูงบินอย่างนี้
Shoot down remaining hostiles.
ทำอะไรได้ เป็นพวกโดรนขับหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ชิวๆบอกเลย ไม่ได้มีลวดลายลีลา สู้ฝูงบินพวกแบบโซอะไรพวกนี้ไม่ได้นะ โซแม่งโหดจริง
Spare fifteen, missile away.
โซมันโหดตรงไหนรู้ไหม มันโหดตรงที่ว่า ถ้าเกิด dialogue มันยังคุยไม่จบ เรายังไม่สามารถสอยมันได้นะ
Damn. Helios inbound.
สมมุติลูกมีไฮกำลังโม้อยู่อย่างเงี้ย มันยังไม่จบบทพูด เราก็ยังสอยมันไม่ตกนะ เรายิงมันกี่ลูกมันก็ยังไม่ตกอยู่ดีนะ หลบวงก่อน
Prepare for impact.
เฮ้ยชิบหายละ จะวิ่งเข้าวงเฉย
Where'd the attack come from?
They're hitting us while out of our attack range.
แสงมันจ้าสวยๆเลยเว้ย มาลำสุดท้ายละ เอาไปดุก missile แถมให้
Spare fifteen, Fox three.
บินช้าๆอย่างนี้ก็เสร็จสิครับ
Count, one to go. Go get him.
เขาเหลืออีก หนึ่งจัดการซะ
One to go. Where is it? Count. Righto, this is it.
เอาละฟูลแบนกับเขา นัวกันแล้วจังหวะนี้ โดนหลอกให้ใส่กันเอง
All right, I got the last one.
เรียบร้อย โดนแล้วฟูลแบน
Damn it! God damn it! Why is this?
ตูมแตกต่อหน้าต่อตาเลยนะฟูลแบน
What? Full band? What the hell? Full band's down! Friendly fire?
Friendly fire ใช่ เหมือนประมาณว่า
Full band got tagged as an enemy.
แบนด็อกมันหมั่นไส้ที่ฟูลแบนพูดมากไง มันก็เลยสั่ง
You did that on purpose, Bandog.
เหมือนประมาณว่าทำให้
Did what?
ฟูลแบนกลายเป็น ศัตรูในแท็กไอ
Don't play dumb.
เอฟเอฟนะ
Full band.
หลังจากนั้นก็เลยโดนเขาสอยล่วงไป
It was an accident. It got out of control.
เป็นการปิดปากไปนั่นเองนะ ยิงเขาต่อได้ไหม
Return to base.
ยิงไม่ได้
Son of a bitch!
เป็นฉากจบที่น่าเศร้าเหมือนเดิมนะ เล่นกี่ทีก็เศร้าทุกทีเลย เอาเป็นว่าใครอยากเศร้ากว่านี้ก็ซื้อเล่นเองแล้วกันนะครับ จะได้มารับรับรส บรรยากาศแบบนี้เศร้าๆอย่างนี้
The enemy is watching from above.
ความฮึกเหิม
Stay in or below the clouds to keep hidden.
คือแบบ
That means no missiles.
ดนตรี บรรเลง
Even you lot should understand that.
ฉากรบสุดมันอะไรอย่างนี้ฉากแบบระทึกอะไรต่างๆเงี้ย
Talk about an enclosed space. What's more enclosed than solitary?
ถ้าไม่ลองเล่นเองก็คง
Commence operation.
ไม่รู้สึกหรอกจริงๆ ก็อาจจะแบบว่าไม่ได้บรรยากาศเท่ากับเล่นเองนะครับ แนะนำว่าซื้อเล่นเองเลย ส่วนภารกิจ mission special mission สาม mission เราก็ยังคงไม่เล่นเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าแนะอยากจะยั่วยุให้ทุกคนซื้อเล่นเองกันเองดีกว่า ซื้อเล่นกันเองดีกว่านะครับ มันสนุกมากๆนะฮะ ไปใครอยากดูก็ไปซื้อเล่นเองแล้วกันเนาะ เราคงไม่เล่นให้ดูครับผม เล่นให้ดูแค่นี้ครับ ไปแล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับผมจะเล่นอะไรให้ดูกันอีกก็รอติดตามกันต่อไปครับผมอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ
Ice on my wings! That's your target radar. Destroy the anti-air weapons around it, too.
ใครดูแล้วชอบใจกันช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยแล้วกันครับผม
Enemies are attacking! Enemy aircraft are heading this way!
ไปแล้ว บ๊าย บาย วู้ฮู้
Drive them away! Chase them upward! Lead them into the missile!